สร ฉันเหมือนดอกไม้ ยังไรคู่ เพราะเนื้อ ว่าหมู พมร ข้าพเจ้าเองมีนามว่าดอกฟ้า เป็นน้องสาวของเจ้าพี่ฟ้าเมืองทอง เวลานี้เจ้าพี่น่ะ ทรงตรัสเอาไว้ว่าถ้าเกิดใครถูกเนื้อต้องตัวดอกฟ้าแล้วจะมีความผิดถึงประหารชีวิตแต่ใจของเราเนี่ยแอบรักหลวงไมตรี ทุกวันต้องแอบไปดักในอุทยาน เวลานี้หลวงไมตรีนะรู้ทันว่าเราไปดักทุกวันวันนี้ไม่ไปดีกว่าแอบดักอยู่หน้าตำหนักนี่แหละ เกิดเจอหน้าหลวงไมตรีที่ไหนแล้วก็จะบอกความรักซี่เข็ดเลยถ้าไม่ยอมนะคอยดูบ้างกันแล้วกันเนี่ยมาหรือยังก็ไม่รู้ แอบมองทุกวันเลยไปอุทยานก็ฟาว มาตรงนี้จะฟาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เรานัดกับทหารไว้แล้ว นัดเจอกัน ให้ผ่านทางนี้
นัดกับองค์หญิงดอกฟ้าไว้ว่าให้เพื่อนเราเนี่ยออกทางหน้าพระตำหนักถ้าเผื่อมันไปทางหลังพระตำหนักนะไม่เจอองค์หญิงแน่นอนเดี๋ยวดูกันองค์หญิงยังไปแอบซ่อนตัวอยู่แถวนี้หรือเปล่าแล้วองค์หญิงเป็นผู้ที่ซ่อนตัวแล้วหายากซะด้วยสิ จ๊ะเอ๋ทางนี้หรือเปล่าจ๊ะปุ๊กกูปุ๊กกู เงียบเว้ย อ้าวหลวงไปตีเอ็งมากันดีแล้วเอ็งอยู่ทางนี้ก่อนเดี๋ยวข้าไปดูลาดเราข้างในก่อนนะว่าจะมีองค์หญิงแอบซ่อนตัวอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ว่ายังไง เข้าไปดูให้ดีนะว่ามีองค์หญิง มาแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า
สบายใจได้ สวยบังโคมพระเจ้าค่ะองค์หญิง
เป็นไง
มาคอยนานหรือยัง
นานแล้วมาตั้งแต่ไก่โหนู่น
โอ้โหองค์หญิงรีบมาทำไมก็รู้อยู่แล้วว่าลิเกตื่นสาย
โอ้โถ ก็ความรักอะ
องค์หญิงพูดถึงความรักนะหม่อมฉันก็สัมภาษณ์ไอ้หลวงไมตรีมาแล้วกัน
ก็ใช่สิ ไปบอกหรือเปล่าบอกหรือเปล่า
ไปบอกแล้ว
บอกว่ายังไง
ไอ้หลวงไมตรี
บอกสิเร็วๆฉันใจร้อน
หม่อมฉันก็กำลังจะบอกองค์หญิงใจเย็นๆหม่อมฉันจะเล่าให้ฟังนิดนึงหม่อมฉันไปบอกแล้วว่าองค์หญิงเนี่ยมีใจรักปฏิพัทธ์ของหลวงไมตรี
ยังไงยังไง ใช่
ไอ้หลวงไมตรีมันก็เขินมันไม่กล้าบอกแต่มันบอกหม่อมฉันว่าเนอะหรือเราจะเป็นอย่างองค์หญิงไม่รู้แต่เวลาที่ยามเราจะกินข้าวนะก็เห็นหน้าองค์
ไอพอจะบอกนี่เขาตอบรับเลยหรือเปล่ามีกิริยาออกมาเลย
ยังไม่ตอบว่ารักองค์หญิงแต่
ยังไม่ตอบ
มันเป็นกิริยาออกมาไม่ใช่ค่ะ
กิริยาออกมาเลย
มันบอกว่าเวลาจะกินข้าวนะก็เห็นหน้าองค์หญิงเนี่ยไปลอยอยู่ที่หน้าจานข้าว
จริงๆเหรอ
พระเจ้าค่ะเวลามันจะข่มตานอนนะก็เห็นหน้าองค์หญิงไปลอยอยู่ที่เพดานมุ้ง เนี่ยเอาแค่มือก็พอเท้าไม่ต้อง
จริงๆเหรอ
เวลาจะเข้าห้องน้ำนะ
แล้วไงอีก
พอก้มหน้าลงไปเห็นหน้าองค์หญิงลอยอยู่ที่คอห่านพระเจ้าค่ะ
ไอ้บ้า ความรักหายจะเลิกซึ้งขนาดนั้น
มันตุ๊บป่องตุ๊บป่องด้วย
หน้าลอยนี่ เป็นคู่ขี้เลยนะ
มันเห็นองค์หญิงเป็นหนอนหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
บ้าสิ
นี่องค์หญิงวันนี้หม่อมฉัน
ไม่ต้องรุนแรงขนาดนั้นหรอก
วันนี้หม่อมฉัน
แต่มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า
ทำตามที่องค์หญิงบอก
ผ่านเลยถ้าอุทยานแล้วก็ไม่เจอ
ผ่านทั้ง ไม่เจอแน่
หนีทุกทีเลย
องค์หญิงคอยดักทางนู้นเลยเดี๋ยวหม่อมฉันจะไล่มาองค์หญิงอะ อะไรแอตภัยแอตภัยไงแอตภัย
ต้อนเลยนะ โอ้แบบนั้นเลยเหรอ จริงๆเหรอ
จริงจริงโอ้ยองค์หญิงสู้ดิ
ฉันอายอ่ะฉันไม่เคยกล้าเลยอ่ะ
รุ่นองค์หญิงไม่น่าอายแล้วพระเจ้าค่ะโอ้โห
ทำไม
ไม่รู้ว่าหวังเข้าไปยังไง
แกยังแม่ของฉันเลย
แหมฉันเพิ่ง
นานซะเหลือเกิน
ไปแอบองค์หญิงไปแอบเดี๋ยวจะแอต
เอง
หวัง
ภัยแอตภัย
อย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยหลวงพี่เอ้ยเข้าไปดูข้างในแล้วปลอดโปร่งโล่งสบาย
หวัง อ้าว ว่าไง รอโปร่งแน่นะ
ไม่มีวันนี้ไม่เจอใคร
ถ้าฉะนั้นรีบขึ้นฟ้าพระองค์ท่านดีกว่า
ไปรีบไปรีบไปรีบไป
ไป
เอ๋
องค์หญิง หวัง
ฮะ
เมื่อสักครู่นี้มึงเข้าไปดู
ดู
มึงบอกว่าองค์หญิงไม่ได้อยู่ในอุทยานแล้วนี่ใคร
แม่กูมั้ง
เขาไง
โถองค์หญิงมันก็รู้อยู่แล้วพลบแผลบพลบแผลบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปมันจะไปรู้ได้ยังไง
เขา
เข้าไปดูไหน
เอง ตัวเอง แหม
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
ทำไมหรอเวลาหญิงไปคอยในอุทยาน ตัวเองต้องหลบทุกทีเลย ทำไมอ่ะ
พระองค์ท่านสั่งห้ามถูกเนื้อถูกตัว
ไม่เห็นเป็นไรเลย
หวัง
ฮะ
ทำไมหรอ
ไอ้
หนี
ช่วยด้วย
หลวงไอ้ตี
ทำไมอ่ะ
ไอ้หลวงไอ้ตี
ถูกลุกลาม
มึงก็คิดว่าทอดกฐินทอดผ้าป่าแล้วกัน แก่ปูนนี้แล้ว
รุ่นเนี้ยมึงลองซิได้เลยนะมึงอย่าดูถูกนะรุ่นเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงได้ลองแล้วมึงจะบอกว่าไม่ลืมพระคุณเลยนะจะบอกให้
แก่ก็นี่เห็นยังทิ้งเลย
ทำไม
อย่าพูดเลย
อ๋อแกก็นี่ทิ้งไอเวน
ขอได้เช่าหญิงดอกฟ้า
มึงเนี่ยนะได้วัตถุโบราณแล้วไม่รับผิดชอบ
เรา
บาปนะมึง ทำบุญทำกุศลด้วยเรื่องเนี้ยบุญนะมึง
ปู่ย่าตายายเราไม่คิดแล้ว
มาขวางหน้าก็กระหม่อมด้วยเหตุอันใดพี่ค่ะ
ตรงไม่ตรี แหมยังไม่รู้อีกเหรอยืนก็ได้กลัวอะไรล่ะ
พระองค์ท่านสั่งว่าห้ามถึงเนื้อต้องตัว
จริงๆนะไม่เคยเจอรุ่นนี้จริงเลยนะเนี่ย
เคยแต่รุ่นพ่อใช่ไหมองค์หญิง
บ้ารุ่นพ่อสิ มีที่ไหน
องค์หญิงไปถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์อย่าทำเช่นนี้เลยพี่ค่ะ
ทำไมล่ะแหมนี่ฉันนะเป็นห่วงเธอจังเลย
องค์หญิงปล่อยดีกว่าพี่ค่ะ
เวลาจะกินนะฉันก็เป็นห่วง เวลาจะนอนฉันก็เป็นห่วง เธอไม่รักใครมั้งเหรอ
ขอเดชะ
ทำไมอ่ะ
ทุกวันนี้ก็ผมไม่เคยรักใครเลยพี่ค่ะ
รักหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่รักพี่ค่ะกลับไปซะดีกว่าค่ะ
เอง
อาหญิง
เออเอาเจ้เอาเจ้ นะ
ตรงไม่ตีแหมหนีไปไหนอ่ะตัวเอง
หมูกินเลยกินนะหมูรีบกินนะ
ไม่ได้พี่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
องค์หญิงผมฉันช่วยไหมพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องเสือก ของกูกูยกเองได้
กลัวจะหลุดแหมะไปพระเจ้าค่ะ
ปวดใจเย็นๆเลยสิพี่
กลับไปดีกว่าพี่ค่ะ
ว่าใจเย็นๆสิหลาน พี่
เดี๋ยวเป็นหลาน
เริ่มแล้ว
เขาจะ
เริ่มรู้ตัวว่าแก่แล้ว
แก่แต่ยังน่ารักนะ
จริงละ โอ้ยจริงๆละ หัวใจเย็นๆสิพี่ น้องขอสองทีได้ไหม
โอ้หญิง
อะไรเนี่ย
อะไรไม่ค่ะสองที
หยาบคายหยาบคาย
ทำไม
ลิเกเราเล่นไม่หยาบคายขออะไรตั้ง 2-3 ที
ขอคุ
ก็ว่าไป
ยสองเรื่องนะมึงฟังให้ดีเต้
ก็คุยสัก 2-3 นาทีก็ว่าไป
มึงฟังให้จบก่อน
ร้องสั้นน่ากลัว
ทำไมรูปร่าง ก็น่ากลัวร้องน่ากลัวอีกเหรอ
ผมกลัวไปเอง
อ๋อกลัวไปเอง
จ้า
อย่าเลยมึงยังเคยแอบรักกูเลยนะมึงอย่ามาพูด
เริ่มมาแล้วไปแล้ว
ว่าใจเย็น สิพี่ น้องขอสักที
ทำอย่างนี้ไม่ดีเลยพะยะค่ะ
ได้ไหม มาปลุกให้ลุก
อะไรพะยะค่ะ อะไรลุกพะยะค่ะ
ปลุก เวลาจะนอนนะคิดถึงเธอ กลัวว่าเธอจะหลับไม่ได้ทานข้าว
ขอเดชะ องค์หญิงอย่าพูดไปในๆพะยะค่ะก้าวคิดมาก
แม่ฟังก่อนสิ ว่าใจเย็นๆสิพี่สามเย็นละ น้องขอสักที ได้ไหม มาปลุกให้ลุก ทำไทย
ใจไม่ดีเลย
จะกินอะไร ตอนเช้า จะกินหอยขม หอยแครง
กลับไปดีกว่าพี่ค่ะ
จะกินปลาแดงหรือปลาดำ
โอ้ยหัวเราะอะไรพี่ค่ะ
หนีทำไมวะ
กลัวไม่เคยพี่ค่ะ
จะกินปลาแดง หรือปลาดำ จะกินสลิด ต้มยำ หรือพี่ จะหม่ำเมื่อแกงเต่า
ฟ้าหญิง
หรือชอบรส จัดจัด มากินหอยผัดใบกะเพรา
กลับไปดีกว่าพี่ค่ะ
เอง แหม ทำไมอ่ะ
กล้าไม่อยากกินเพราะลิ้นไม่ดี บอกองค์ทรงสี ให้กลับ
แหมสียาวเกินนะ ทำไมอ่ะคุยกันก่อน
ขอเดชะเชิญนั่งข้างบนดีกว่าพี่ค่ะ
ตรงนี้แหละ มา
ก้าวไม่อยากกิน เพราะลิ้นไม่ดี
กระดาษทรายขัดสิ
บอกองค์ทรงสี จงกลับ
นี่กลับอ่ะ
ว่าขอเดชะ พระองค์จงรับ ขอให้รีบกลับ เดี๋ยวจะเศร้า โถไอเรื่องความรักก้าวขอปฏิเสธเพราะก้าวกลัว ติดเอดไม่เอา
บ้า
กลับไปดีกว่าพี่ค่ะ กลับไปดีกว่าไม่ขอเดชะ
ดู เด็กบ้า แหมไม่กล้าเอากลัวเราเป็นเอด เอดนะมันต้องกลัวกูหรือเปล่า
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้การ มัวช้าไงไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นจะแกล้งมารยาหญิงแกล้งไปล้มไปเลยอยู่ในอ้อมแขนกอดเขาผลสุดท้าย
ไม่ใช่อ้อมแกะพี่ค่ะอ้อมกอด
มันก็ต้อง เอากอด ป้องปากไม่ได้ยิน ไม่ต้องมาได้ยินหรอกเขาจะแอบพูดคนเดียว ถ้าเกิดว่าเขาไปล้มนะ ล้มไปอยู่ในอ้อมกอดเขา อะไรมันจะเกิดขึ้น โอ้ย
โอ้ยฟ้าหญิงไหมค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยนี่เอาเต้ เอาสิตอนนี้หมูจะหาเรา
ฟ้าหญิงเขาร้องแบบไหน
องค์หญิงองค์หญิงลงเบาๆเดี๋ยวขาพระบาทจะมาฟาดพระเกศแบบฉันครับพระเจ้าค่ะ
หวัง
เฮ้ย
นี่คุณถูกเนื้อต้องตัวฟ้าหญิง
มึงก็ต้องมีความผิดอยู่แล้ว
ใช่เป็นคำสั่งพระองค์ท่านห้ามถูกตัวฟ้าหญิงเพราะฉะนั้นหวังมึงรักแทนกูหน่อยนะ
ใช่ ได้ อย่างนี้ก็เสร็จไอ้หวังเถอะองค์หญิงอ้าวแต่พระองค์ท่านสั่งไว้ใครถูกเนื้อต้องตัวต้องมีโทษถึงประหารชีวิตถ้างั้นองค์หญิงไปประทับอยู่ที่ท้องร่องก่อนพระเจ้าค่ะ
หายเปื้อนหมดเลย โยนเอาลงน้ำโยนได้เลย เปื้อนเลย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ฝ่ายหญิง แล้วทำไม ลงมาอยู่ในท้องร่อง เอาสลัดสลัดสลัด
ขายขี้หน้าเขาดูสิ เรารักด้วย
คือว่า
ไม่รักตอบ
คือก้าวหม่อมฉัน
ไอ้คนที่ไม่รัก
ก็
เสือกมา
จะ
ทุเรศคุยหรอก
คือ อย่างนี้คือก้าวหม่อมฉันจะมาบอกว่าก้าวหม่อมฉันเนี่ยคือละ เล่นตัว เล่นตัว ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นตัว รับรองได้เลย อย่างนี้ไม่รอดแน่ไอ้หลวงเขาจะเป็นเมียให้ได้ ตอนนี้ให้เล่นตัวไปก่อน หากไม้มาได้เป็นเมียเมื่อไหร่แล้วเล่นตัว จะเตะให้คอพันตีนเชีย